ปัจจุบันนี้นะครับเราคงจะปฏิเสธไม่ได้ครับว่าชีวิตประจำวันของเรานั้นอยู่กับการใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยแทบจะตลอดเวลาทั้งวันนะครับแต่คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับว่าเจ้าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยจะปล่อยแสงที่เรียกว่าแสงสีฟ้าออกมามากกว่าอุปกรณ์ชนิดอื่นๆนะครับและเจ้าแสงสีฟ้านี้คืออะไรจะส่งผลอันตรายต่อเราอย่างไร และมีวิธีป้องกันยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณหมอกนกวรรณนิติธรรมนะครับซึ่งเป็นจักษุแพทย์ที่จะมาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้นะครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเลยครับคุณหมอครับเดี๋ยวอยากจะให้แนะนำก่อนครับว่าเจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ ก็แสงสีฟ้าเนี่ยเป็นแสงที่อยู่ในความยาวคลื่นประมาณ 400 ถึง 500 นาโนเมตรนะคะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นคลื่นที่เป็นช่วงความยาวคลื่นสั้น แต่มันพลังงานสูงมาก
อืม ครับผม
นะคะ ก็เราก็จะเจอแสงสีฟ้าได้ทั่วๆไปในแสงแดด แล้วก็ใน
อืม
หน้าจอสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตมันก็สามารถปล่อยแสงสีฟ้าออกมาได้เหมือนกัน
ครับ
จริงในแสงแดดเนี่ยมันจะเป็นคลื่นแสงที่เรียกว่า UV ซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นอันตรายทั้งต่อตาต่อผิวพรรณใช่ป่ะ
อะฮะ อืม
แต่ว่าแสงฟ้าเนี่ยก็จะเป็นคลื่นที่อยู่ใกล้เคียงกับ
อืม
UV
ครับ
เขาเรียกว่า near UV
อือฮึ
ค่ะเป็นกลุ่มที่เป็น high energy visible light ก็คือเป็นกลุ่มพลังงานสูง
อืม
จะมีอันตรายต่อดวงตาได้ค่ะ
อือฮึ อ๋อครับมันจะส่งผลอันตรายต่อดวงตาของเรายังไงบ้างครับ
ก็เบื้องต้นเนี่ยถ้าเราใช้อุปกรณ์พวกสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เรารู้สึกมีอาการปวดตา
ครับผม อืม
ตาพร่าตาล้าน้ำตาไหลได้นะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นทางกายภาพที่เรารู้สึกได้ด้วยตัวของเราเอง แต่ว่าในระดับเซลล์ลึกๆแล้วเนี่ยโดยที่บางทีเราไม่รู้สึก
อะฮะ
ก็คือเจ้าตัวแสงฟ้าเนี่ยจะไปกระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระ
อืม ครับ
นะคะ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยจะไปทำลายเซลล์จอประสาทตา แล้วก็ทำให้เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม
อื ม อะฮะ คือหมอหมายความว่า ในกายภาพเราที่เราเห็นคือถ้าเราใช้นานๆก็จะปวดตาล้าตาปกติใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่หมายความว่าคือมันได้ถูกทำลายไปแล้วเรื่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นถ้าคลื่นนั้นมันมากพอพลังงานสูงพอคือทั้งความยาวคลื่นมันมีพลังงานมากพอแล้วเราใช้ต่อเนื่องนานๆเนี่ยค่ะมันก็จะมีผลระดับเซลล์
อืม ครับ อือฮึ อืมคุณหมอครับแล้วโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยครับมีอาการยังไงบ้างครับ
ค่ะโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยนะคะจะเป็นโรคที่พบในผู้สูงอายุค่ะอาจจะ
ครับผม
60 65 70 ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นโรคนี้มากขึ้นนะคะแต่พบว่าแนวโน้มของคนในปัจจุบันเนี่ยอายุเฉลี่ยของการเป็นโรคนี้มันจะต่ำลงเรื่อยๆ
อืม อืมครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อม กิจวัตรประจำวันของคนสมัยนี้ต่างกับคนสมัยก่อน
ครับผม
ก็เลยทำให้เป็นเร็วขึ้นนะคะในระยะเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีอาการมองเห็นภาพบิดเบี้ยวไป
อืม
มองตรงกลางไม่ชัดหรือบางทีเหมือนกับมีจุดดำๆบังอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ค่ะก็ที่สำคัญก็คือมันจะทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นได้ในที่สุด
อ๋อคือในระยะยาวๆถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องไปอย่างงี้ยังคงทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็มีเสริมนิดนึงก็คือถ้า อย่างสมมุติว่าเราใช้ เล่นมือถือหรือสมาร์ทโฟนตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ย
ครับ ครับผม
มันก็จะมีผลกระทบต่อทั้งสายตาเราด้วยแล้วก็
อือฮึ
มีผลต่อการนอนหลับด้วย
อ้อยังไงครับคุณหมอ
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราได้รับแสงสีฟ้านะคะ
ครับ
มากระตุ้นตอนก่อนนอน มันก็จะไปหลอกสมองว่าให้ตอนเนี้ยมันกลางวันอยู่ นะคะมันก็จะมีการยับยั้งการหลั่งสารเมลาโทนิน
อืม
ค่ะซึ่งเมลาโทนินจะเป็นตัวช่วยทำให้เรานอนหลับสนิท
ครับ
แต่ว่าพอเราไปเล่นมือถือก่อนนอนเนี่ย
อืม
เมลาโทนินไม่หลั่งถูกป่ะมันก็จะทำให้หลับได้ไม่สนิท
อืม อย่างที่บอกว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมันคือ
นะ
near UV ใกล้เคียงกับ UV
ใช
มัน่เลยไปหลอกสมองเราว่าอ๋อตอนนี้คือตอนกลางวัน
ใช่
อืมแล้วงี้ผมสามารถป้องกันโดยการที่เราลดแสงหน้าจอลงได้ไหมครับ
ก็จะ ก็ การลดแสงหน้าจอเนี่ยก็จะทำให้ตาทำงานหนักน้อยลงแต่ยังไงซะมันก็จะมีการปล่อยแสงพวกนี้มาอยู่ดี
อา อืมครับ
มันก็ยังคงมีผลกระตุ้นทำให้เราหลับได้ไม่สนิทเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ว่าจะต้องปรับ
อืมครับ
หน้าจอกับสิ่งแวดล้อมให้มันใกล้เคียงกันตาก็จะทำงานหนักน้อยลง
อืม อ๋อครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ ไม่ทำดีกว่า
อาโอเคพูดถึงวิธีป้องกันครับคือทุกวันเนี้ยค่อนข้างยากที่เราจะมาป้องกันเพราะว่าเราใช้เป็นชีวิตประจำวันเป็นนิสัยไปแล้วในเรื่องของการใช้
ค่ะ ใช่ ปัจจัยที่5
สมาร์ตโฟนหรือแท็บเล็ตอย่างเงี้ยมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ถ้าจะไม่ให้ใช้เลยคงเป็นไปไม่ได้เนาะ <laughs> ถ้าให้ลดก็ยังจะยากเลยอาจจะไม่สามารถทำได้ตลอดฉะนั้นก็จะมีเคล็ดลับง่ายๆอะค่ะในการที่จะดูแลถนอมดวงตานิดนึงอย่างแรกเนี่ยก็คือถ้าเราใช้สายตาเพ่งหรือจ้องกับกิจกรรมใดๆหรือว่าใช้หน้าจอเนี่ย
ครับ <chuckles> อะฮะ ครับ อือฮึ
หรือว่าใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเนี่ยติดต่อกันเป็นเวลานานๆเราต้องพักบ่อยๆค่ะทุก
อือฮึ
1-2 ชั่วโมงถ้าเป็นไปได้
อ๋อ
นานครั้งละอาจจะ 3-5 นาที
อืม
ซึ่งวิธีการก็อาจจะแค่นั่งหลับตาเฉยๆก็ได้หรือว่ามองไปไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
พวกกล้ามเนื้อเล็กๆในตามจะได้ผ่อนคลายเนาะแล้วก็หรือไปถ้าเป็นไปได้ก็คือมองแสงสีเขียวมันก็จะสบายตาขึ้น
อ๋อ อือฮึ
ค่ะอันที่2ก็คือ อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ ความสว่างของหน้าจออุปกรณ์ทุกอย่างถ้าเป็นไปได้ปรับให้มันใกล้เคียงกันอย่าให้มันสว่างจนเกินไป
ครับ อือฮึ
หรือมืดจนเกินไปเพราะว่าทั้งสองภาวะนี้ตาจะทำงานหนักกว่าปกติ
อืม
ข้อที่3ก็คือ อย่างเวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะใส่แว่นเลยแว่นกันแดด
ครับ
กัน UV ไว้เลยไม่ว่าแดดจะจ้าไม่จ้าก็คือเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างถูกไหมคะแล้วก็ใส่ไปเลย
ครับผม อืม
ก็อันที่4อย่างเช่นการ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่นพวกกลุ่มวิตามิน A C E นะคะพวกนี้ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้แล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็น
ครับผม อืม ครับ
อีกทางเลือกหนึ่งที่สมัยนี้เรามีทางเลือกมากขึ้น
ครับผม
ก็อาจจะพิจารณาติดอุปกรณ์หรืออะไรสักอย่างที่เป็นตัวกรองแสงสีฟ้าออกไปก็จะเป็นทางเลือกใหม่ในการช่วยถนอมดวงตา
อือฮึ อ๋อครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราคงจะได้รับรู้ถึงวิธีการป้องกันเจ้าแสงสีฟ้ากันแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงกนกวรรณยุติธรรมมากนะครับที่เป็นศัตวแพทย์มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ครับผมและคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลดวงตาของคุณเองด้วยนะครับ
Focus Blue Light Cut ฟิล์มถนอมสายตาด้วยเทคโนโลยีตัดแสงสีฟ้า